ขอกล่าวต้อนรับเข้าสู่รายการการประกวดนางสาวไทยประจำปี 2555 นะคะ วันนี้นะคะโรงเรียนสันป่าตองให้เกียรติให้แก่นางงามทั้ง 3 คนนะคะ ค่ะพบกับคนแรก
สวัสดีค่ะ ดิฉัน น้องไมค์ค่ะ
น้องไมค์เบอร์อะไรเหรอคะ
อ๋อเบอร์1ค่ะ เต้นมากค่ะ ขาสั่นหมดเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อครีมนะคะ เบอร์2ค่ะ
ตื่นเต้น ตื่นเต้นเดี๋ยวจะร้องไห้ลืมเลือกดิฉันนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ชมสาวงามทั้ง3ท่านต่อนะคะ
อย่าลืมเลือกดิฉันนะคะ
เบอร์2ค่ะ
ค่ะ
เฮ้ยลืมบอกเบอร์
เบอร์1ค่ะ
กูลืมบอกเบอร์มึงว่า
ลำดับต่อไปนะคะ เราจะให้นางงามทั้ง3ท่านโพสท่าของแต่ละคนนะคะ ค่ะ รับชมรับฟังได้เลย
ค่ะ ค่ะ
มันน่าแน่
ค่ะ เชิญน้องครีมค่ะ ค่ะต่อไปนะคะ น้องไอศครีมค่ะ
จบแล้วค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ วันนี้นะคะ ได้รับการสนับสนุนจากแป้งจากเอกจอห์นสันนะคะ สารสกัดจากธรรมชาติ 100% ค่ะ ขอบคุณค่ะ